เดี๋ยวมึงจัดห้องแล้วเดี๋ยวมึงลงไปทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวกูแบบน้ำ
ยูสุ
เรา
เออ
ไม่ยากก็เหี้ยแล้วไม่ต้องนอนละมึงตีสอง
เดี๋ยวก่อนนะกูรู้แล้วความเนียนตัวละ
เดี๋ยวมึงพูดคุณนายดิ
คุณนาย
ไม่ขอถามหน่อย20 นาทีนี่คือไปทำอะไรมา
คือเสียงหัวเราะ
And I lay by your side. นอนน้อย แต่ขอนอนด้วยนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบริงนะคะสำหรับคลิปนี้
And I
I lay by your side next to อยู่ข้างบ
บนบ้านเลยเหรอ
น
เฮียสัส
มันถึงความตกต่ำมันความไม่มีใครคลิปนี้นอนบ้านเพื่อนแต่เพื่อนที่ว่าเนี้ย
ความไม่มีไม่เหลือใคร อยู่ห้องข้างๆเนาะ
ใช่เป็นเหมือนทั้งเพื่อนทั้งน้องในเวลาเดียวกันก็เดี๋ยวเราไปพบกับคนที่เราจะไปนอนบ้านเขาเลยดีกว่า
เดินทางไกลปะ
อย่าลืมว่าใครคิดถึงคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะ Can I lay by
โทษนะ
your side
อืดอยู่ไอ้
มึงไม่เตรียมกับกูหน่อยหรอ
แต่หน้ามึงเต็
ตรงนี้แหละ ไม่เตรียมเฮียอะไรหน้าเต็มกว่าเตรียมอีกไอ้สัส
ม ตอนนี้กี่โมง
กูมา5 ทุ่ม
5:10 แล้ว
แล้วถ้ากูมา5 ทุ่ม
ไม่แล้ว5 ทุ่มแล้วทำไมรู้ปะหน้าอีเว็บเต็มไปปะ ก็สำหรับวันนี้นะคะห้องที่เราจะมานอนเนี่ยก็คือห้องของเบฟเป็นบ้านของเบฟนั่นเองก็
บ้านของกูกับบ้านของมึงก็คือบ้านเดียวกัน
แต่ว่าเราจะไม่กลับไปนอนห้องเราเป็นอันขาดเราจะทำคลิปนี้ให้สำเร็จ
โอเค ห้ามกลับห้องตัวเองนะมึงต้องนอนที่แล้วแปรงสีฟันมึงเอามาไหม
ทุกอย่างในห้องนี้ ไม่มีก็จะ
ห้ามเดินออกไปเดี๋ยวกูเดินออกไป
ไหนๆมันเป็นธรรมเนียมของการที่เรามานอนห้องคนนึงใช่ไหมขอ
กับ
challenge จากเจ้าของห้องก่อนที่จะให้เราทำว่า challenge คือสิ่งใด
คือขออย่างแรกเลยอะคือตอนนี้คือห้องรกมากจริงๆคือเสื้อผ้ามันโคตรเยอะ
เห็นไหมกูบอกแล้วมันเป็นห้องทุกคนเว้ยที่ต้องให้จัดไอ้ที่
คือตั้งแต่ที่รู้ว่าจะมาถ่ายอะ
5 ทุ่ม
ก็ไม่ได้เก็บห้องเลยหมายถึงว่าไม่ได้เก็บเสื้อผ้าเลยกองไว้อย่างนี้อยากให้แบบเจสลันกับบิงอะ
ไม่เก็บเลยเลยฮะ เฮีย มึงไม่น่า เออ
มาช่วยจัดห้องให้
มึงไม่น่านัดกู5 ทุ่มเลย
ก็กูบอกแล้วว่าข้อ2 คือตอนนี้หิวมากเนี่ยทำของกินให้กินหน่อยเอาแบบคือขอแบบ
มึงไม่น่านัดตั้งแต่ชัด โอ้ challenge
healthy
เฮ้ยง่ายง่าย
และอร่อยอีกอย่างหนึ่งได้ปะนี่คือจะมานอนกันถึงเช้าเลยปะ
ใช่
งั้นพรุ่งนี้ปลุกหน่อยได้ไหม ขอแบบปลุกอย่างอ่อนหวานอ่อน
มึงกูเคยนอนกับแม่อีเฮียตั้งนาฬิกาปลุกประมาณ 3-4 รอบปะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ตั้งนาฬิกาปลุก
ไม่ 10
อ๋อ
ไง
ตอนนี้เราก็ได้รับภารกิจ challenge จากเจ้าของห้องแล้วซึ่งเป็น challenge ที่กูว่าไม่ยากก็เหี้ยแล้วไม่ต้องนอนละมึงตีสองแต่ว่าอย่างแรกเลยคือวันนี้เราก็มีของมาฝากเจ้าของห้องด้วยแล้วเราก็จะใช้ด้วยกัน3คนนะคือของมันเป็นของที่แบบพกพาง่ายมันตอบโจทย์มากกับการจะพกพาไปนอนที่อื่นหรือแม้แต่ว่าที่บ้าน
ว้าว
เป็นสกินแคร์ที่บิงจะเอามาใช้กันค่ำคืนนี้3คนนะคะเป็นสกินแคร์จากญี่ปุ่นคือถ้าใครไปญี่ปุ่นแบบตามแบบห้างญี่ปุ่นจะมีวางขายเยอะมากก็คือตัวนี้ดังมากๆเป็น Hakubi นะคะซึ่งตัวที่วันนี้เราจะมาใช้ด้วยกันก็จะเป็น Hakubi White C Gel ค่ะ
กับ Hakubi Q10 ครีมนะคะ
ซึ่งคืนนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้กันแต่อย่างแรกเลยคือเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันก่อนเลยดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราเลือกหนังสืออ่านคืนนี้เพราะว่าห้องนี้หนังสือเยอะด้วยก่อน
เฮ้ยกูรู้ว่าเรื่องไหนสนุกเพราะกูก็อ่าน
เรื่องอะไร
หัวขโมยแห่งบารามอสกูว่าเป็นแฟนคลับกูอ่านเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากการเดี๋ยวมึงจัดห้องแล้วเดี๋ยวมึงลงไปทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวกูแบบน้ำ
ปีนไม่เอา
อาการไม่ต่างจากกูหรอก
ไม่อันนี้เดี๋ยวมึงเป็นคนจัดเข้า
ให้กูจัดอันนี้ด้วย
แล้วกูเรียงสีเพราะว่ามึงไม่ค่อยเก่งเรื่องสีป่ะ
ใครกูเหรอ
You and me 내 맘이 보이지? 한참을 쳐다봐 가까이 다가가 see.
จริงกูชอบพับผ้าที่พื้นมากกว่ายืนพับกูว่าการยืนพับมันทำให้พับผ้าไม่สวย
มึงจะสวยกับเวลานี้
아니 눈치 고개를 돌려줘.
มึงซื้อมาได้ไงมึงใส่ได้หรอ
You see 여기 보이니?
แม่งปนกันหมดเลยโยนไปโยนมาเดี๋ยวก่อนนะกูรู้แล้วความเนียนมึงให้กูทำเป็นทำ transition แล้วมึงไปถือกล้องถ่ายแล้วกูพับมาหลายตัวละ
เดี๋ยวมึงลองพูดว่า เดี๋ยวมึงลองพูดว่าคุณนายดิ
คุณนาย
내 맘은 온통 paradise 꿈에서 깨워주지 마. You got me looking for attention. You got me looking for attention. 가끔은 정말 헷갈리.
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ววิ after
ในที่สุดก็มีที่นั่ง
แล้วดูตรงนี้วิ ก่อนเราจะไปทำกับข้าวให้เบบกินเดี๋ยวเราจะเลือกหนังสือนิทานก่อนนอนคืนนี้ก่อนหัวขโมยเหรอ
ไอ้เหี้ย
Alice Adventure in Wonderland
มึงอันหลังข้างในแจ่มใสป่ะ
แผนพิชิตสามี English for Pharmaceutical
ฟาร์มาซี
เลยเอามาไว้บ้านนี้แต่
ชายสถานแผ่นดิน The Dragon เนี่ยอะไรเนี่ยอลวนวุ่นมังกรผ่าเหล่า
คืออย่างนี้คือมันเป็นไว้ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้อ่าน
อลวนวุ่นมันแปลกว่ะ
อ่านว่าอลวนจ้า
คนละวนนี่ เอางี้ให้มันเลือกเลยแผนพิชิตสามีหรือหัวขโมยแห่งบาลามอส
มันอยากได้หัวขโมย
หัวขโมยแห่งบารามอส
ตอนนี้นะคะเราก็ได้2เรื่องแล้วนะคะที่เราจะอ่านให้เบฟฟังก่อนนอนคืนนี้ค่ะ
ต่อไปไปทำข้าวกินกันเลย
จริงผูกเชือกข้างหลังให้หน่อย
ชุดทำอาหารเหรออ่ะมึงคิดว่ามึงจะทำอะไร
ก่อนอื่นเราต้องวิเคราะห์ของที่อยู่ในตู้เย็นก่อนโอเคกูรู้แล้ว
มันไม่มีอะไรเลย
อันดับแรกคือมียาคูงั้นเป็นมะเขือเทศยาคูมันช่วยในเรื่องแลคโตบาซิลัส
ไม่เอาอ่ะกูว่าเอายาคูไปอันหนึ่ง
รู้แล้ว ยูสุ
เหล้า
เป็น late snack ที่ดีเพราะว่าทำให้หลับง่ายเป็นยูสุผสมยาคู1ช็อตกรึบจบ ไอ้ที่หิวอ่ะ
มึงหิวเหมือนกันเหรอ
มึงระวังนะเว้ยบางทีมันเป็นไอติมหมา
ไส้อั่ว
เห็นไหมแม่มึงแดกไส้อั่ว มึงไปซื้อจากที่ไหนหรอ กูลดความอ้วนอยู่ กูว่านมร้อนในตอนกลางคืนเป็นอะไรที่ perfect สุดละ
เอองั้นนมร้อน
แต่ที่กูอยากกิน คือนมร้อนแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตของมึงสวิต ช็อกโกแลตร้อน hot chocolate แต่น้ำตาลเยอะมากเลย มัน healthy เลยวะ เดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้นนะคะนอกจากในตู้เย็นมันยังมีโซนของกิน อีกตรงนึงเผื่อว่าเราจะเจออะไรที่ดีกว่า
เจอแล้วมันคือสิ่งนี้ที่
เฮ้ยกูอยากกินอ่ะ
โอ้ my god เพิ่งกลับมาจากเกาหลีเลยนึกได้ว่าซื้ออะไรมา อันนี้แหละได้ของ
เฮ้ยอันนี้แหละ
อันนี้อร่อยมากแล้วก็แบบผอมด้วย
เห็นอะไรหรือเปล่าอุ่นใจเป็นไง
คืนนี้เราก็ไว้ใจ Hakubi ค่ะ แต่แดน late night snack ของเบฟจะต้องภูมิใจแน่ๆเลยที่เราหายกันมาตั้งเกือบชั่วโมง
มาแล้ว
หิวมากกว่าจะได้
ตั้งใจทำมากๆเลยนะ
เข้าน้ำแป๊บนึง20 นาทีทำได้แค่นี้เฮ้ยคือกูคาดหวังอ่ะ
มึงคาดหวังอะไรในตู้เย็นไม่มีอะไรเลย
กูบอกให้มันหั่นมะเขือเทศมันก็ไม่ทำ
ฮะ
มะเขือเทศยาคู
อันนี้เดี๋ยวต้องนำเสนอกันนะว่าเมนูเนี้ยที่คิดขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นเมนูก่อนนอนที่ดีอย่างอันนี้ก็เป็นนมร้อนที่เป็นช็อกโกแลตจากสวิส
ไปขอถามหน่อย20 นาทีนี่คือไปทำอะไรมา
อันนี้ก็คือเป็นโยเกิร์ตคือถ้าแกกินใช่ไหมมันจะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายเพราะมันมีโปรไบโอติก
เฮ้ยมึงโทษนะทำไมมันช็อกโกแลตไม่ร้อนอะ
ช่วงเลือกชุดนอนเจ้าของบ้านเลือกอะไรมา
ชุดนอนแบบน่ารัก cute ๆอันนี้ก็จะเป็นแบบลายน่ารักเสื้อธรรมดาเสื้อนอนเลยเข้าเซตก็อีกแบบนึงเป็นชุดนอนสายเฝอแบบ mean girl
ไม่ใช่ตอนแรกมันบอกเลยว่ามันใช้ตัวเดียวมันชุดนอน
อันเนี้ยพัก
ขอให้เจสลันได้ตัวสายฝอ
โอเค
ให้ใครเลือกก่อน
เจสลันแล้วกัน
ขวา มึงห้ามแอบสลับมึงบอกกล้องแล้วนะ
เลือกไหม
กูขวา ขวา
ตอนแรกมันบอกเลยว่า ต้องรู้สึกยังไงอ่ะ
ถ้ากูได้เฮียกว่า
งั้นเดี๋ยวเรา ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเรามาทาครีมพร้อมกัน3 คนเนาะ
จันจันครั้งแรกที่เพิ่งจับได้แบบช้อยที่ดีกว่า
ไม่ใส่เสื้อแบบนี้นอนเหรอวะ
มึงแต่มันดูสบายนะ
อ่ะโอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้านอนกันนะคะ แล้วยังเหลือภารกิจอ่านหนังสือก่อนนอนซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะ
ตีสอง
ก่อนนอนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เราจะมาใช้สกินแคร์ตัวนี้กันนะคะ ของยี่ห้อ Hakubi นะคะ เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะคะ ตัวแรกที่เราจะใช้ก็จะเป็นตัว Hakubi White C Gel แล้วก็ตามด้วย Hakubi Q10 Cream นะคะ เราจะมาใช้คู่กันในค่ำคืนนี้
เฮ้ยมันใช้ยังไงใช้อันไหนก่อนเนี่ย
ก็คือจริงๆแล้วตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็น basic skincare ที่แบบต้องใช้คู่กันเลย ใช้คู่กันแล้วมันจะเห็นผลดี แล้วคือตัวเนี้ยมันเป็นตัวดังของเขาคือตัว White C Gel ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่ซึมเข้าผิวได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไปถึง 6 เท่า ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นแล้วก็รอยดำลดลงหน้าตาเขาก็จะเป็นหลอดเป็นแบบนี้เลยอุ้ยหอมอะแต่มันซึมง่าย อันเนี้ยข้อดีของวิตามินซียี่ห้อเนี้ยคือมันซึมง่าย
เฮ้ยชอบกิน
กินวิตามินซีปะ
มึงกลิ่นแปลกมากอ่ะชอบอ่ะ
ง่ายแบบ ไม่มันทาไปแล้วมันซึมเข้าไปเลยว่ะ
ใช่ มันซึมเข้าไปเลย อันเนี้ยคือผิวหลังทา แล้วคือจริงๆในความเป็นจริงแล้วคือเก็บในหลอดแบบนี้มันไม่ควรโดนแสงถูกกว่าวิตามินซี หลอดแบบเหมาะกับการพกพามากอะคือมึงทาแล้วเนื้อมึงรู้สึกยังไง
คือมันซึมง่ายจนแบบให้กูจับอ่ะบางทีพอกูทาแบบเพลินๆกูลืมว่าตรงนี้กูทาไปแล้วเพราะมันซึมแบบมันลื่นจนมันไม่รู้เลยว่าแบบ
มันซึมไวมาก คือบางคนเขาอาจจะแบบเฮ้ยรู้สึกว่าวิตามินซีบางอันมันเหนอะหนะแต่อันเนี้ยมันเป็นน้ำใสๆที่มันซึมไปกับผิวเลย แล้วความ
อืม
ที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเขาจะมีความใส่ใจคือตัวนี้มันจะเป็น double lock คือเขากันไม่ให้อากาศอะมันเข้าไป เพราะว่าบางทีคือการที่อากาศเข้าไปในครีมอะหรือในเนื้อเซรั่มเนี้ยมันก็ทำให้ไม่คงตัวใช่ไหม
อ๋อ มันเสียง่ายเออมันก็จะแบบเปลี่ยนสภาพเร็ว โดยเฉพาะพวกสูตรตำรับที่มีวิตามินซีเยอะๆอ่ะเหมือนพอแกเปิดไปนานๆหรือว่าแกเอาไปทิ้งไว้โดนแสงอ่ะมันก็จะเริ่มดำเริ่มคล้ำอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้คือความใส่ใจของความแบรนด์ญี่ปุ่น
มึง มันลื่นเหมือนกูยังไม่ทาความรู้สึกคือมันไม่เหนอะหนะ
ส่วนตัวต่อไปนะคะที่เราจะมาใช้กันหลังจากใช้เอ็นเมื่อกี้เสร็จ Hakubi Q10 Cream นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว หน้าตาเนื้อข้างในก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นลดริ้วรอย ซึ่งไม่ใช่แค่ Q10 ธรรมดานะคะ แต่ว่าในนี้ยังมี squalane ช่วยอุ้มน้ำทำให้ผิวดูอิ่ม แล้วก็ squalane ตัวนี้สารสกัดเนี่ยมาจากทะเลลึกจะเข้ากับผิวเราได้ดีค่ะ ขวดแบบเบามากแบบพกพาง่ายมาก อันนี้ขนาด 35 กรัม อ่ะคือความรู้สึกหลังใช้อันนี้ของเราเราทาเสร็จเรียบร้อยเรารู้สึกว่าสำหรับเราคนหน้ามันใช่ปะอันนี้มันซึมง่ายไม่หนักหน้าแต่ว่าเนื้อตอนแรกเราดูแล้วเฮ้ยอาจจะรู้สึกว่ามันจะดูหนักหน้าหรือเปล่าแต่เนี้ยพอทาแล้วมันซึมไปเลยซึ่งบิงคิดว่ามันเลยสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนคือแต่งหน้าต่อได้
คือกูปกติคือถ้าอาบน้ำเสร็จอะล้างหน้าเสร็จแล้วถ้าไม่ทาอะไรเลยหน้ามันจะแห้งมากแต่อันเนี้ยมันเป็นความว่าโอเคไม่หนักหน้าแต่มันหน้ามันไม่ได้แห้งแต่คือมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ย
เออใช่
เราหน้าตึง
อ่ะ
คือมันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมอะมันเป็นกลิ่นครีมแบบญี่ปุ่นอะเธอพอทาเข้าไปแล้วมันก็แบบหน้ามันก็จะดูลื่นขึ้นมีความชุ่มชื้นขึ้นแต่ว่าไม่ดูมันเยิ้มอะ
อืม
สำหรับคนที่อยากได้นะคะตัว Hakubi นะคะ2ตัวนี้ที่เราใช้กันนะคะก็ช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยววิจะขึ้นให้ตรงด้านล่างนี้นะคะจริงๆก็คือสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเป็นตัว top ของญี่ปุ่นเลยนะคะอันนี้ถ้าใครที่แบบว่าชอบสกินแคร์ญี่ปุ่นจะรู้เลยว่ายี่ห้อเนี้ยเป็นยี่ห้อที่ดังมากๆของที่ญี่ปุ่นนะโอเคก็เดี๋ยวต่อไป challenge ต่อไป ก็เดี๋ยวเราอ่ะจะกล่อมเบบกันนะคะ เดี๋ยวให้เบบมานอนตรงนี้เลย หลับตาให้สบายนะ คิดว่าเหมือนเป็นเสียงกล่อม
มันน่ากลัวไปปะบิง รุกคาดเสียงหนึ่งประกาศชัยชนะ พ่อไม่อยากเล่นก็เลิกเล่นเถอะ น่าเบื่อฮะ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเฟิร์น
จะนอนหลับได้ยังไง
เฟิร์นตอบทันควันหลังจากหัวเราะจนเจ็บท้องไปหมด นี่พ่อ
หัวเราะจนเจ็บท้องเป็นยังไงวะ
กูไง
พูดแล้วเจ้าตัวก็หัวเราะคึกคักขึ้นมาอีก <laughs> ว่าแล้วเจ้าตัวก็รีบกลืนเสียงหัวเราะ กลืนเสียงหัวเราะ
สาวในชุดสีฟ้าอ่อนนางหนึ่งวิ่งตึงๆ กลับเข้ามาในห้องของคุณหนู นาน
วิ่งตึง
สวรรค์สวรรค์คุณหนู ข้างนอกมีคนแห่มาเต็มหมดเลยเจ้าค่ะ
งานมงคลอะไรกัน หากไม่มาคุณหนูไม่อยากให้นายท่านกับหูหยิน
ไปดูภาคสำนักไหนมา สราวี่สินในอาภรณ์แพรไหมยังยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกับเมื่อครึ่งปี
กูพยายามแอบหลับอยู่
งั้นจริงเราไปหลับกันเถอะกูว่าการอ่านนิทานของเรามันจบลงแค่นี้แหละ Good night See you tomorrow.
การทำภารกิจปลุกบิงไปแล้วปลุกไปสองรอบนี่ค่ะ
เราร้องเพลงกันไหมมันจะได้ตื่นแบบนุ่มนวลตอนเช้าโมโอเปร่าอย่างอึบ It's beautiful.
ไฮโนตไฮโนต
เฮ้ตอนนี้เราสามคนก็ตื่นแล้วนะคะ Morning ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มานอนบ้านเพื่อน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ส่วนผิวหน้าเช้านี้เนี่ยตื่นมาคือ ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบชุ่มชื้นไม่พอใช่แต่ตื่นมายังชุ่มชื้นอยู่เลยเนาะ
ไม่ได้แบบว่าอันเนี้ยแบบผมมันจะติดแล้วมันไม่ติดอะปกติถ้ากูทาหน้ามันๆมากๆผมมันจะติดเห็นปะ
ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากสำหรับใครที่ต้องการตัวช่วยเรื่องวิตามินซีนะคะ ของ Hakubi White C Gel นะคะก็ Hakubi Q10 ครีมบอกเลยว่ามันไม่มันไม่เยิ้มจริงๆ คนหน้ามันสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสลดรอยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าจะไปนอนบ้านใครก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์
อึบ